สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการลุมพินีเพลสพระรามแปดนะครับผม ห้องนี้จะอยู่อาคาร B-Boy ชั้นสามนะครับ เป็นไทป์สองห้องนอน สองห้องน้ำ ขนาดห้องคือ หกสิบสาม ตารางเมตรครับผม ความพิเศษของห้องนี้ก็คือจะเป็นห้องมุมห้องสุดท้ายเลย เข้ามาเราจะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นนะครับผม ก็จะมีโซฟา แล้วก็โต๊ะกลางพร้อมกับชั้นวางทีวีที่ใหญ่มากๆนะครับผม แล้วก็มีทีวีให้หนึ่งเครื่องด้วยภายในห้องนั่งเล่นเนี่ยจะมีแอร์ให้หนึ่งเครื่องนะครับผม ตอนที่เข้ามาเนี่ยฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะมีห้องน้ำหนึ่งห้อง อันนี้เป็นห้องน้ำแบบห้องน้ำสำหรับห้องรับแขกไม่ได้แยกโซนแห้งโซนเปียกนะครับผม แล้วก็จะมีโซน โต๊ะทานข้าวพร้อมกับเก้าอี้ให้สี่ชุดครับ ถัดมานะครับฝั่งขวามือเนี่ยจะมีห้องนอนถึงสองห้อง แล้วก็มีห้องน้ำให้อีกหนึ่งห้อง ซึ่งห้องน้ำเนี้ยจะเป็นห้องน้ำที่กว้างกว่าห้องเมื่อสักครู่ แล้วก็จะแยกโซนแห้งโซนเปียกด้วย สุขภัณฑ์ก็จะเป็นไซส์มาตรฐานที่โครงการให้มาครับ แล้วก็ภายในห้องนี้เนี่ยจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้หนึ่งเครื่องด้วยนะครับผม ถัดมาฝั่งซ้ายมือห้องนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom นะครับผม ที่นอนเนี่ยจะเป็นไซส์หกฟุตใหญ่แบบนอนสบายกันไปเลย แล้วก็ตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะเป็นตู้เสื้อผ้าที่กว้างมากๆครับ แบบไซส์ห้าบานเปิดเลยนะครับ มีกระจกแต่งตัวให้หนึ่งชุดครับ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยจะมีหนึ่งเครื่องในห้องนี้พร้อมกับโต๊ะกลางนะครับ อยู่ข้างๆตัวหัวเตียง วิวของห้องนี้ก็จะเป็นวิว สวนสาธารณะด้านข้างด้านข้างโครงการนะครับ อ่า เนี่ย วิวก็แบบ โปร่งโล่งสบายแบบนี้เลย ไม่มี ตัวตึกอะไรมาบังนะครับ ถัดมาอีกห้องก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับผม ห้องนี้ก็จะมีที่นอนไซส์สามฟุตครึ่งนะครับ แล้วก็มีโต๊ะ ทำงานให้เหมาะสำหรับเป็นโต๊ะทำการบ้านคุณลูกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าไซส์ใหญ่นะ ใหญ่มากเหมือนกันเลย ครับ ตัววิวห้องนี้ก็จะเป็นวิวอีกฝั่งหนึ่งของทางโครงการเหมือนกัน แล้วก็มีตัว แอร์นะครับ เครื่องปรับอากาศให้หนึ่งเครื่องในห้องนี้ด้วยครับ ระเบียงห้องของตัวห้องนั่งเล่นนะครับ มันจะเชื่อมต่อไปกับทางระเบียงครัวเลย เดี๋ยวผมพาไปดูตรงครัวทีเดียวเลยเนาะ เนี่ย ครัวเนี่ยจะมีประตูนะครับ เป็นประตูฉากกั้นเปิดปิดแยก จะทำให้ไม่มีเวลา ไม่มีกลิ่นเข้ามาเวลาทำกับข้าวนะครับผม ก็จะมี เคาน์เตอร์ครัว มีซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีตัวดูดควัน มีเตาไฟฟ้าพร้อมกับไมโครเวฟ แล้วก็ตู้เย็นเนี่ยจะเป็นแบบสองประตูครับ ห้องนี้ความพิเศษคือจะมีเครื่องซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้าจะเป็นฝาหน้าให้ด้วย แล้วก็อย่างที่แจ้งระเบียงเนี่ย จะเชื่อมต่อมากับ ระเบียงตัวห้องนั่งเล่นเลย ซึ่งจะเป็นวิว ด้านข้างโครงการครับ ถ้าเป็นฝั่งซ้ายมือที่ต้นไม้บังเนี่ยก็จะเป็นสวนสาธารณะของเด็กเล่นนะครับผมของในโครงการนี่แหละ แล้วก็ทีนี้จะเป็นลานจ็อกกิ้งคนก็จะมาวิ่งเล่นกัน คอนโดลุมพินีเพลสพระรามแปดนะครับผมห้อง type สองห้องนอนสองห้องน้ำขนาดห้องหกสิบสามตารางเมตรอาคาร B ชั้นสามนะครับปล่อยเช่าเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ที่นี่ถ้ามีรถยนต์จะเสียค่าจอดเพิ่มเดือนละห้าร้อยบาทนะครับผมถ้าไม่ได้ใช้รถก็ไม่ได้เสียตรงจุดนี้ ใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริงสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรนะครับหรือว่า ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมขอบคุณมากๆสวัสดีครับผม